พัดลม blower นะครับรายการนี้เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เป็น blower ลักษณะงานพิเศษนะครับ ตัวนี้วัสดุเป็น เอ บี เอส Fiberglass นะครับ ก็จะใช้กับพวกเคมีภัณฑ์นะครับนี่ฮะใบพัดด้านในนะครับ ก็จะเป็น หล่อขึ้นรูปมาลักษณะนี้นะครับ นะ เนี่ย diameter ของใบพัดก็อยู่ หกสิบ เซนครับ เป็นใบพัดสองชั้นนะครับ ใบพัดก็หนานะฮะ ทนต่อการกัดกร่อนจาก กรดและสารเคมีนะฮะ เนี่ยฮะ ใช้ดูดนะครับ ลมที่มีสิ่งเจือปนนะครับ มีกรดมีด่างสูงนะฮะ ใช้ในการระบบ ใช้ในระบบบำบัดอากาศนะฮะ น็อตที่ยึดของโครงสร้างพวกนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ย นะมอเตอร์ขนาด สิบ แรงนะครับ ระบบไฟ สามแปดศูนย์ โวลต์นะครับรายการนี้นะฮะ เข้ามาหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ